เลือกได้แล้วค่ะว่าจะปักรูปอะไรดีเป็น L497 นะคะ เป็นรูปการ์ตูนน่ารักน่ารักที่สีสันสวยงามมากๆเลย เตรียมปักขึ้นต้นไว้แล้วนะคะ มาดูกันค่ะว่าหลังจากที่พี่แอลปักเสร็จแล้ว น้องน่ารักจริงไหม ดูจากสีไหมก็เห็นแล้วค่ะว่าสีสดใสน่ารักมากๆ
On the seashore.
ภาพนี้ใช้คำว่าน่ารักได้เปลืองมากๆเลยค่ะทุกคน เพราะว่าพอเดินเส้นเสร็จแล้วนะ น่ารักที่สุดเลยค่ะ โดยเฉพาะน้องแย่งซีนคู่ข้างหน้ามากๆเลยค่ะ
หมี
อิงแอบกันน่าดู เป็นยังไงคะ น่ารักที่สุดเลย เดี๋ยวพี่แอลเตรียมไปซักน้องก่อนนะคะ ทุกครั้งที่นำผ้าปักครอสติชมาแช่น้ำหรือว่าเตรียมซักนะคะ พี่แอลจะต้องแอบดูตอนที่เขาอยู่ในน้ำก่อนทุกครั้งเลย มีความรู้สึกว่าสีไหมจะสวยและสดขึ้นนะคะ โดยเฉพาะตอนที่อยู่ในน้ำพูดได้น้องก็คงบอกว่าซักฉันสักทีเถอะตอนนี้ฉันจะเปื่อยหมดแล้ว
ถ้าน้อง
หลังจากซักรีดเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องก็สวยสะอาดหมดจดสีสดมากๆเลยค่ะ